ตัวนี้เป็นกระแสไฟหลักนะครับ ปรับกระแสไฟหลัก หนาบางอยู่ที่ชิ้นงานนะครับ ตัวนี้ background ก็คือ ใช้กับระบบเผานะครับ เป็นกระแสไฟต่ำนะครับ สูงต่ำสูงต่ำ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ระบบเผาตัวนี้กับ volume กับ welding กับ background เราต้อง กระแสไฟมันต้องต่างกันนะครับ ตัวนี้ down slope นะครับกระแสไฟตอนหยุดเชื่อมใช้กับ auto นะครับ แต่ว่า step กดมันก็ มันกดหยุดมันจะไม่หยุดเลยนะครับ ต้องเข้าไปสู่ การทำงานของมันนะ ตัวนี้ใช้กับระบบเพานะครับ ความถี่นะครับ ตัวนี้ความกว้างของแนวเชื่อมนะ ใช้กับระบบเพานะครับ ตัวนี้หน่วงแก๊สตอนหยุดเชื่อมนะครับ AC balance ก็คือเปิดผิวอลูมิเนียมนะครับ ให้มันละลายไวขึ้น เดี๋ยวเรามาลอง ตัวนี้จะเป็น รีโมทนะครับ อุปกรณ์เสริมฟังก์ชันเสริมนะครับ ไม่ใช้เราปิดไว้นะครับ ถ้าเราเปิดปุ๊บมันต้องมีชุดรีโมท foot control หรือว่า volume ปรับใกล้ตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นกระแสเรียบก็คือกระแสไฟแรงต่อเนื่องเลยนะครับ ตัวนี้เป็นระบบเพา เชื่อมเป็น step นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บตั้งความถี่ได้ความกว้างได้นะครับ TIG ก็คือเชื่อมอลูมิเนียมกับสแตนเลสนะครับ MMA คือเชื่อมทูบAC เชื่อมอลูมิเนียม DC สแตนเลสเหล็กไทเททองเหลืองทองแดงนะครับ 2 ทีกดปล่อยดับนะครับ 4 ทีคือ auto กดครั้งหนึ่งปล่อยสวิตช์ก็จะเดินเชื่อมอยู่ จะหยุดเราย้ำอีกทีหนึ่งนี่คือ auto นะครับเดี๋ยวเราลองสแตนเลสก่อนเลยนะครับสแตนเลสแล้วก็งานแต้มเลยนะครับเราจะใช้อยู่ร่วมกับ ปรับกระแสไฟนะครับ หนาบางแล้วแต่นะครับ แล้วก็หน่วงแก๊สตอนหยุดเชื่อม ถ้าสแตนเลส DC เราจะใช้อยู่แค่ปรับกระแสไฟแล้วก็ หน่วงแก๊สตอนหยุดเชื่อมนะครับ เดี๋ยวลองดูครับ
นะ พี่อะไรพี่ เกรดนี่มีป่ะ สีเงิน
นี่คือเชื่อมแบบธรรมดานะครับเดี๋ยวผมเปิดเพาเดินนะครับ
กล้องเมื่อกี้กล้องเอาเกรดเอาก้อนสีเงินมากี่ เอาก้อนสีเงิน
เกียรติอย่างดีนะครับ
เออ
เอามาลังครับ
เอามาลังหนึ่งใช่ไหม แล้ว ไม่ได้โทรออกไปออกแล้ว ไม่ได้เข้าจอ เข้าแบบจอ ไม่เป็นไรติดสายติดนะไม่เป็นไร ได้ป่ะ แต่อีกเครื่องนึง มีเครื่อง สมัยเครื่อง สองอัน เครื่องเก่าที่อาจารย์ต้องแก้ เราได้ให้ขาย ไม่ได้